แนวทางตัวเลขของงวดวันที่ หนึ่งพฤศจิกายน สองห้าหกห้า นะครับ อาจารย์จะทำเป็นแนวทางลุ้นๆนะครับ พอให้ ได้ มีกำลังใจกันเนาะนะครับอ่ะนะครับ อาจารย์ยังจะใช้ลูกเต๋าสามลูกเหมือนเดิมนะครับนะอันนี้ อ่า ถามว่าอาจารย์รู้ได้ไงว่าอันไหนอันบน อันนี้ครับลูกนี้เป็นลูกหลักนะครับ ลูกหลักเนี่ยจะอยู่บนเสมอนะครับ ลูกหลักก็จะมี เครื่องหมายธรรมจักรกับใบโพธิ์นะครับ ถ้าเป็นลูกรอง อันนี้จะอยู่ล่างเสมอก็คือจะมีบุ๋มๆอย่างนี้เป็นเลขศูนย์นะครับ อันนี้ก็คือเป็นลูกรอง ส่วนใหญ่แล้วเลขที่ออกจากลูกนี้จะเป็นลูกล่างเลขล่างนะครับอืม อันนี้คือลูกเต๋าของคนปกตินะครับนะ ก็จะเป็น ธรรมจักรกับใบโพธิ์เช่นเดียวกันอ่ะนะครับ อาจารย์ใช้สามลูกนี่แหละครับนะครับ ในการให้แนวทางตัวเลขให้กับทุกๆคนนะครับ โอเคครับ ตั้งจิตอธิษฐานนะ ตั้งจิตดีๆครับ อาจารย์เองก็ไม่รู้ว่าจะออกอะไร มา โอเค อ่ะ อีกทีก็ได้ อ่ะ โอเค เรามาดูกันครับ อ่ะ อาจารย์เปิด อ่า โห ลูกเต๋าเรียงสวยงามมากนะครับ ลูกที่หนึ่งข้างหน้าเลยนะครับ ได้เลขเจ็ด เลขเจ็ด เลขเจ็ด นะครับ โอ้โห ตั้งสวยงามมาก ดู เดี๋ยวดูเลขเจ็ดเนี่ยจะอยู่ที่ อ่า ล่างหรือบน ขออนุญาตดูนิดนึง ได้ทำมาจากกระใบโพเลขเจ็ดอยู่บนครับ วันนี้เจ็ดอยู่บน แล้วก็ นะครับ บนอีกตัว นะครับ บนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเลข ขออนุญาตดูนิดนึงนะฮะ เอาเล็บจิกดูแล้วเป็นเลขแปดครับ นะมีเจ็ดกับแปดนะครับ ส่วนตัวล่างนั้นมีหนึ่ง นะครับ เป็นเลขหนึ่งนะครับ นี่นะฮะ โอเค นะครับ ทีนี้ วันนี้วันที่อาจารย์ทำเนี่ยมันตรงกับ คืนของวันที่ยี่สิบเก้านะครับ ซึ่งตรงกับวันเสาร์ก็ จะเป็นเจ็ดเหมือนกันนะครับ อ่ะ อันนี้คือเลขแปดนะครับ โอเคนะฮะ เพราะนั้น ก็ได้เลขสามตัวก็คือเจ็ด แปดนะครับ อันนี้คือคือคือเป็นลูกเต๋าที่อยู่บน นะครับ แล้วก็ มีหนึ่งกับเจ็ดอยู่ล่างนะครับ อ่ะ ก็ลองเอาไปสลับดูนะครับ ลองเอาไปสลับกัน